ไอ้ชุดออเดอร์หก สองคูณสองเสียงเป็นยังไง ชุดสองคูณสองเนี่ย บี วี เสียงเป็นยังไง วันนี้อาจจะต้อยอยากค่อยๆค่อยๆแนะนำนะ อย่างออเดอร์หกเนี่ย เสียงเนี่ยก็จะออกนุ่มๆลอยๆนะลูกค้า ถ้าชอบลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆ ก็ต้องเป็นทรงออเดอร์หก ถ้าลูกค้าชอบกระแทกก็ไปเปิดกลางแจ้งกระแทกเบรกหนักๆ ประเภทอย่างทรง บี วี เนี่ยทางรถแห่เขาจะใช้กัน รถแห่เขาจะใช้ทรง บี วี นะ อยากได้เป็นใบก็ได้ฮะ ถ้าลูกค้ามีดอกอยู่แล้ว ซื้อตู้เปล่าก็ได้ ซื้อซื้อพร้อมดอกก็ได้นะ พร้อมไปเปิดเลยก็ได้ พร้อมไอ้ตู้เปล่าตู้เปล่าพร้อมดอกอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวต้อยก็ขายเป็นใบก็ขายนะเดี๋ยวการการแพ็คส่งขนส่ง ก็จะแพ็คอย่างดีฮะลูกค้า packing อย่างดีเลยนะ ไม่ใช่เฮียต้อยเอากล่องไปสวมแล้วก็ติดกระดาษกาวนะไม่ใช่นะ มันต้องตรงมุมเนี่ย ตรงมุมเนี่ย ตรงมุมตรงมุมมุมทุกมุมนะเฮียต้อยต้องมีกระดาษหนาๆเนี่ยกระดาษหนาปึ๊กเลยนะเนี่ย กระดาษเนี่ย กระดาษหนาหนาหนาห้าชั้นนะหนาปึ๊กเลยกรีดเข้าไป แล้วก็พับเป็นฉากนะ เสียบเข้าไปตรงมุมเนี่ยจะมีมุมเลยฮะมีมีเสียบเข้าไปแน่นหนา ไม่ใช่อยู่ๆเอากล่องไปสวมไม่ใช่นะ ก็ต้องแพ็คอย่างดี ก็สวมกระดาษขอบๆนี่อย่างดีเลยนะลูกค้า ก็จะเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมลูกค้าแบบเนี่ยแบบนูนๆอย่างเงี้ยก็คืออันนี้แพ็คแล้วที่จะพร้อมที่จะส่งขนส่งนะ ลูกค้าสั่งเป็นใบได้นะ สั่งเป็นใบได้นะราคาราคาสั่งเป็นใบได้ จะสั่งกี่ใบก็ได้ฮะสั่งตู้เปล่าก็ได้สั่ง หรือลูกค้ามีตู้อยู่แล้ว จะสั่งดอกก็ได้ หรือลูกค้ามีดอกอยู่แล้ว สั่งตู้เปล่าก็ได้นะลูกค้าอย่าง บี วี เนี่ยก็จะเป็นพวก สายพวกกลางแจ้งหนักๆก็เป็นทรง บี วี บี วี เฮียต้อยใช้ดอกใช้ดอกห้าร้อยวัตต์ดอกห้าร้อยวัตต์ที่ของเฮียต้อยเองอ่ะเฮียต้อยนำเข้ามาเองเป็นแบรนด์นากาชินะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กร้อยหกสิบมิลเป็นโครงปั๊ม นะโครงปั๊มห้าร้อยวัตต์เต็มไหมลูกค้าแม่เหล็กร้อยหกสิบมิลไม้ของเฮียต้อยใช้ไม้ยี่สิบมิลนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะไม้เนื้อแข็งยี่สิบมิลตะแกรงรูหกเหลี่ยมนะอย่างรุ่น บี วี เนี่ยเป็นตะแกรงรูหกเหลี่ยม หนา ศูนย์จุดแปด หนาหนาฮะแข็งแรงนะตะแกรงเป็นแบรนด์นากาชิ แต่ถ้าลูกค้าจะชอบทรงแบบ ทรงเป็นนุ่มๆลอยๆไม่ชอบหนักนุ่มๆลอยๆก็ตัวนี้เลยฮะออเดอร์หกนี่เลย ออเดอร์หกนี่เลยฮะออเดอร์หกก็ทุกอย่างเหมือนกันนะดอกเดิกเฮียต้อยใช้ดอกตัวเดียวกันดอกห้าร้อยวัตต์แบรนด์นากาชิเหมือนกันดอกเฮียต้อยมีมอกได้นะก็เป็นโครงปั๊มหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโครงหล่อก็ได้ก็ตกลงกับแอดมินว่าต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่แม่เหล็กก็ร้อยหกสิบมิลนะเป็นแบรนด์นากาชิห้าร้อยวัตต์เต็มไหมลูกค้าข้างหน้าเนี่ยออเดอร์หกก็จะมีตะแกรงกันหนูนะลูกค้า เป็นแบรนด์นากาชินะตะแกรงเหล็กนะลูกค้าเนี่ยตะแกรงเหล็กกันหนูนะกันหนูกันกันแมลงสาบเข้าไป ส่วน power power บี วี สองคูณสองกับ Order หกเนี่ยก็คือ power ตัวเดียวกัน เป็น power ที่เฮียต้อยมีมอกไปผ่านมอกมาแล้วนะถึงได้ขายได้นะของเฮียต้อยมีมอกหมดเลยนะ แล้วก็ power นี่ก็คือพันวัตต์เต็มนะพันวัตต์ก็เฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่เหมือนกัน ทำสี่คูณสี่ถ้าลูกค้าจะทำสี่คูณสี่ก็ทำได้นะแต่ลูกค้าต้องเพิ่ม power อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเดียวกันนี่แหละก็มาขับเสียงกลางแต่ตอนนี้เฮียต้อยต่อแบ่งครึ่งอยู่นะพูดภาษาชาวบ้านต่อแบ่งครึ่งอยู่ต่อเป็นโมโนอยู่นะครึ่งหนึ่งก็ไปเบสครึ่งหนึ่งก็มากลางนะ power ก็ของเฮียต้อยเองนะก็ก็เป็นแบรนด์ ดี เค Music นะของเฮียต้อยเอง ปีก็ ดี เค Music เหมือนกันฮะลูกค้าปีก็เล่น ยู เอส บี ได้บลูทูธได้นะ YouTube ก็กดไปที่โหมดเลยนะลูกค้าส่วนเสียงกลางนี่ก็คือตัวเดียวกันอ่ะ Order หกกับ บี วี นะเสียงกลางก็คือตัวเดียวกันเลยดอกสามร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะเป็นแบรนด์นากาชินะก็แหลมจรวดก็คือตัวเดียวกันเลยทุกอย่างตัวเดียวกันหมดนะแหลมจรวดก็เป็นเป็นแบรนด์นากาชิสามร้อยวัตต์เหมือนกันนะสามร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลไม้ก็ตัวเดียวกันฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างๆกันที่ทรงตู้นะลูกค้าถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็ต้องออเดอร์หก
ขอบคุณครับ
รอบนี้ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงละกันเด้อ เฮ้ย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  ขอบคุณค่ะ เห็นเทื่อแรกก็ถือชะตา มักหลายว่าจากสิเฮ็ดจังใดยันเขาฮู้จักถ้าแท้เรารับบ่ได้ โอ้โอ้ แต่เจ้าตาหัก คักอีหลี เบิ่งดีๆตรงสเปคหลายเจ้าสิมักบ่นอ คนสักลายกินเหล้าเก่ง ป่านนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเรามามักเธออีหลีเอาจังสี่ขอจักสองนาที ช่วงนี้ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ พี่ออยพี่ออย
โอ้ยขวัญเอ่ยมากู ขอบคุณครับ
เห็นเธอแรกก็ถูกชะตา
ขอบคุณมากครับผม
มักหลายว่าจากสิเฮ็ดจังใดย้อนเขาหูจักถ้าแท้แล้วรับบ่ได้ โอ้โอ้ แต่เจ้าตาหัก คักอีหลี เบิ่งดีๆตรงสเปคหลายเจ้าสิมักบ่นอ คนสักล กินเหล้าเก่ง ป่านนี้ ขออนุญาตแนะนำโตเด้อเราว่ามักเธออีหลีเอาจัง
ชุดสองคูณสองนะก็จะมี power หนึ่งปีหนึ่ง ตู้เบสสองใบ สู้เสียงกลางสองใบนะพร้อมหัว Speakon พร้อมสายสี่ สองเมตรสี่เส้นแล้วก็เสาด้วยนะก็ไปถึงก็ลูกค้าก็เสียบปลั๊กเปิดได้เลย ไปพร้อมเลยนะลูกค้า บี วี ก็เหมือนกันฮะทุกอย่างเหมือนกันเลยทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ทรงตู้นะก็ บี วี ก็ เหมือนกันเลยฮะเหมือนกัน power หนึ่งตัวปีหนึ่งตัวเสียงกลางสองใบนะสายสี่เส้นสายหัวพร้อมหัว Speakon สี่เส้นสองเมตร แล้วก็ตู้ก็เป็นทรง บี วี ส่วนราคา ราคาก็เท่ากันฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถ้าลูกค้าจะมารับเองมารับเองที่โรงงานมาฟังเสียงที่โรงงานก็ได้นะโรงงานเราตั้งอยู่ที่บางบอนถนนเอกชัยซอยหนึ่งร้อยสิบลูกค้าเข้ามาเลยนะอยู่กลางซอยไม่มีไม่มีแยกซ้ายแยกขวาเป็นซอยตันลูกค้ากด Google เลย บริษัทนากาชิเอกชัยหนึ่งร้อยสิบนะ Google ก็จะพามาจอดหน้าบริษัทเลยบริษัทเราจอดรถได้เยอะ ยี่สิบสามสิบ คันจะจอดได้เลยฮะถ้าลูกค้ามารับเองก็ทางบริษัทก็จะลดให้สี่ร้อยบาทนะแต่ถ้าลูกค้าสั่งทางสั่งส่งขนส่งก็ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะลูกค้าไม้ไม้ทางบริษัทก็มีหลายรุ่นฮะเป็นไม้สายเป็นไม้สายฮะไม้สายอย่างลูกค้าเล่นไม้ที่ปีนะจะไปร้องเพลงพูดเนี่ยก็เป็นไม้สายอย่างไม้สายตัวนี้ตัวถูกนะสามเอ่อตัวตัวตัวนี้รู้สึกว่าจะสามร้อยห้าสิบบาทยาวสามเมตรนะเป็นไม้สายก็ไม้ไม้เดี่ยวนะไม้สายตัวนี้สามร้อยห้าสิบเองนะฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางหรือลูกค้าจะเอาเกรดดีขึ้นไปเกรดดีขึ้นไปก็มีฮะ ก็เกรดดีขึ้นไปอีกฮะราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้าสายยาวห้าเมตรนะเกรดดีขึ้นไปอันนี้ก็เป็นน้ำน้ำหนักดีฮะลูกค้านะก็ลูกค้าก็จะมีเกรดขึ้นไปอันนี้เสียงดีนะจะต้องรับประกันสายยาวห้าเมตรเลย ถ้าลูกค้าร้องเพลง ร้องเพลงเมื่อย เมื่อยแขนเมื่อยอะไรแล้วก็ สายขาตั้งฮะขาตั้งทางบริษัทเราก็มีขายนะทางบริษัทเรามีขายทุกอย่างเลยลูกค้าใส่ขาตั้งไม้ได้นะได้สองตัวเลยอันนี้ก็ได้อีกตัวนะเป็นไม้ลอยคู่ก็ลูกค้าอีกตัวนึงก็มาไว้มาพักไว้ที่ตรงนี้ก็ได้นะพักไว้อันนึงอีกอันนึงก็ไว้ตรงนี้เป็นไม้ลอยคู่นะ ก็ อันนี้ขาตั้งก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้า แข็งแรงนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บปลายทางได้นะลูกค้านะก็ลูกค้าถ้าเมื่อยเราก็ไม่ไม่ต้องไปวางอิเล็กเกะกะวางที่ขาเลยดูเก๋ไปดูมีระเบียบนะลูกค้าไม้ลอยคู่นะลูกค้าไอ้ตัวนี้ก็ตัวถูกหน่อยราคาอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งให้นะแล้วอันนี้เป็นไม้ลอยคู่ดูลูกค้าจะเลื่อนไปอีกระดับหนึ่งอันนี้เป็นไม้ติดเหล็ก ติดแหลกนะลูกค้าเป็นไม้ติดแหลกราคาอยู่กลางๆอ่ะนะราคาก็เป็นไม้ลอยคู่เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นจะเป็นไม้ติดเข้าไปในกล่องแหลกเลยฮะราคาก็อยู่อยู่ที่รู้สึกว่าเดี๋ยวแอดมินก็จะแจ้งทีหลังนะ หรือลูกค้าจะเอาเกรดดีเลยเกรดพรีเมียมเลยนะเกรดอย่างดีเลยย่านยูแท้ที่เฮียต้อยเคยรีวิวว่าได้ร้อยได้ร้อยเมตรร้อยเมตรสบายๆเนี่ยลูกค้า ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็ได้ร้อยเมตรในเฮียต้อยรับประกันนะตัวนี้ก็ได้ร้อยเมตร ตัวตัวแพงนี่ก็จะมีกล่องนะลูกค้าเป็นกล่องอย่างดีเลยนะกล่องอลูมิเนียมอย่างดีเลยลูกค้าเนี่ยเป็นกล่องอย่างดีเลยเสาเป็นไม้ลอยคู่นะลูกค้านี่เป็นไม้ลอยคู่นี่เลย นะอันนี้คือคือคือเกรดพรีเมียมเลยนะลูกค้าเนี่ยเกรดพรีเมียมเลยปีมีตัวกันกระแทกให้ด้วยนะลูกค้าเนี่ยตัวกันกระแทกสวยๆงามๆเนี่ยก็เป็นยางนะลูกค้าสวมเข้าไปเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเกรดพรีเมียมพร้อมพร้อมกล่องนะจะเป็นกล่องอลูมิเนียมนะนี่ลูกค้าเนี่ยเนี่ยลูกค้าเนี่ยเอ่อ ตัวนี้ก็เกรดพรีเมียมเลยฮะได้ร้อยเมตรสบายๆนะลูกค้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ขายขายเป็นพระเอกเลยนะขายขายดีก็เฮียต้อยก็ใช้ไม้ตัวเนี้ยที่ติดแต่ติด rack จัดชุดไปนะชุดสี่คูณสี่ก็เฮียต้อยใช้ไม้ตัวนี้เลยไม้ตัวนี้ปกติเฮียต้อยก็ขายเดี่ยวอยู่ตัวนี้ก็ตัวที่เกรดดีเลยฮะตัวนี้รู้สึกจะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือไงฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน เก็บไปทางเป็นกระเป๋าหิ้วนะลูกค้า ไม้ตัวนี้ดีฮะเฮียต้อยรับประกันตัวนี้ดีเลยฮะเดินเดินหิ้วเป็นเป็นมืออาชีพเขาเขาใช้กันนะลูกค้า